ก็เราอยู่กันที่งาน Motor Show 2025 นะ เราอยู่กันในบูธของ MG ตอนนี้ก็ มีรถเปิดตัวใหม่เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว IM6 นะครับผม ตัวขอบ 20 เลยนะครับผมนะ IM เบรกเป็น Continental นะครับผม ด้านหน้าเป็นแบบ 4 pot ด้านท้ายเป็น 2 pot ยาง Pirelli อันนี้ก็ยังมีมาโชว์นะ ดีไซน์สวยแล้วนี่ เห็นแดงเด่นเลย Cyberster คันนี้นะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ ซุปเปอร์คาร์ EV Roadster จะสายชาร์จโชว์เลย ตัวนี้นะเป็นรถที่ ตัวแรงม้า 544 แรงม้า แรงบิด 785 นิวตันเมตรสำหรับตัว Cyberster นะ0 ถึง 100 ไม่ต้องพูดถึง 3.2 วินาที อันนี้คือคันสีแดงนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ inbox เข้ามาได้นะ ขายคันนี้ก็วางขายเขาไม่นี้เขาขายในงานด้วย ผมก็เป็นคนที่มาชมงานมอเตอร์โชว์คนหนึ่งเท่านั้นนะครับ <laughs> ซึ่งงานมอเตอร์โชว์เปิดตัวมันมีเยอะมาก แล้วก็รถที่ ใครหลายคนก็กำลังเฝ้ามองดูมันเปิดตัวอยู่ คนรอกันมานานนะสำหรับตัว S5 ตัวนี้ต้องบอกว่า ให้มาเป็นท้ายไฟฟ้า อันนี้ต้องบอกว่ารถพื้นที่กว้างมากครับผม สามารถเก็บพวกสัมภาระได้ อันนี้สามารถเลื่อนเพื่อที่จะปรับระดับได้ ตัว S5 ต้องบอกว่าเปิดตัวมาแล้ว เปิดราคา มีส่วนลดอีก ส่วนลดภายในงานก็คือตัวเนี้ย จากปกติมัน 800,000 กว่า ตอนนี้มันเหลือแค่ 799,900 อันเนี้ยต้องบอกว่าราคาพิเศษ คือถ้าใครแบบว่ากำลังสนใจตัวรถ SUV ขับสนุก วิ่งไกล ชาร์จไว มองตัวนี้เลย หรือว่าตัวนี้มันมีบวกเพิ่มอีกก็คือ warranty แบตเตอรี่ lifetime ตลอดอายุการใช้งานนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่แบบมาเดินมอเตอร์โชว์แล้วก็แบบ ยังเลือกหาไม่ได้ก็มาที่บูธ MG คนแน่นเลยเห็นไหม นี่ คือแบบถ้า รถที่เพิ่งเปิดตัวแล้วราคาก็คือ มีการบอกราคาพิเศษ อันนี้ต้องบอกว่า ว้าว ว้าวมากๆ เดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ครับอุปกรณ์รถน้ำมันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือตัว MG5 ตัวนี้ ภายในก็คือใหญ่คุณเทียบกับ รถในคลาสเดียวกันแล้วราคาเดียวกันตัวนี้ถือว่าใหญ่กว้างมาก นะพี่ กว้างมากนะครับผมตัวนี้ คือนั่งให้ดูเลยว่ากว้างแค่ไหน เบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นตัว MG5 ตัว F นะตัวนั่งกระดูกนะครับ เดี๋ยวดูก็ เหลืออยู่เหลือ ปรับมาแล้วเหลือ นี่นั่งสบายดีนะ ผ่อนแค่7,000กว่า คันสีเทาก็สวย ท้ายไฟฟ้า คนแน่นไปหมดจะไปตรงทางนี้เลยว่ะคนน้อย ใครที่มา Motor Show 2025 แล้วมาบูธ MG พลาดไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ MG Passion คือแรงผลักดันในการทำงานของทีมงาน MG เพื่อพัฒนารถยนต์ที่เหมาะกับความต้องการ ผสานเทคโนโลยีอันโดดเด่นพร้อมมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานรถยนต์ในประเทศ รวมถึงประสบการณ์การขับขี่ของลูกค้า
Ay, venimos apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que
3 นิ้ว พร้อมจอ Center Control ขนาด 10.5 นิ้วเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม
มอเตอร์โชว์ทั้งทีก็ต้องมา นะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ
คนดูมีความสุขนะครับ
Wireless Charger MG
Seamos más conmigo. Yeah. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues el ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos nunca. Baila, baila conmigo.
ลายสวย BYD ล่ะ BYD เนี่ย มีล้าน6อยู่ล้าน มีคันสวยๆทั้งนั้นเลยนะ Sealion 7ตัวนี้
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos.
เราดูบรรยากาศรอบๆภายในงานแล้วกันก็คือ นะตอนนี้ก็อยู่ทาง โซน Challenger 3เราก็เห็นภาพบรรยากาศรวมๆแล้วก็ผู้คนที่มากันวันที่เรามาก็คือวันที่2นะ หลังจากเปิดงานเมื่อวานอันนี้เป็นวันที่2เริ่มจัดตั้งแต่วันที่26มีนาคมจนถึงวันที่6เมษายนเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจจะมางานมอเตอร์โชว์หรือสนใจ รถของ MG Mazda Deepal Hyundai ติดต่อฟลุ๊คเข้ามาได้ครับผมที่ช่องทางหรือลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนะครับผมก็คือ ได้ทั้ง4แบรนด์นี้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่า แบรนด์ไหนสนใจ ให้ไปรีวิวหรืออะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ช่องทางหน้าด้านล่างหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปครับผมถ้าชอบไม่ชอบหรือว่า คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม ไปกัน